สวัสดีค่ะ พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเฮาค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ มื้อนี้มื้อที่สองค่ะพี่น้อง กะมารอหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาเลาะหาเห็ดปวกน้ำฝนอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ละลอกแรก แหกมานเฮาค่ะพี่น้อง อ่ะสิมานบ่มานก็บ่ฮู้เด้อมื้อนี้ เห็นละลอกลอกหนึ่ง อ่ะ ไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เก็บก่อนนะจ๊ะ อืม วับโอ้ยมื้อวานนี้ฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง อืม โอ้ย เห็นแต่ขาบัดนี้ เห็นแต่กีบ โอ้ย แบบงามเลยนี่พี่น้อง กิ้งกือกินจ้ะ อันนี้เห็ดปวก ฝนหรือเห็ดปวกขาดำค่ะพี่น้อง ทางอื่นมันยังเก็บเห็ดปวกใหญ่อยู่เลยพี่น้องจ้า เออผู้น้ำมันจ่อง ทางบ้านผู้น้ำมันจ่องคือสิเบิดแล้วล่ะเห็ดปวกใหญ่ค่ะพี่น้อง อุ้ย อะไร โอ้ย คือเป็น ป๊าดขา เบิ่งขาเห็ดดอกนี้เด้อพี่น้อง หมุนเวียน หมุน หมุนเลย นี่ โค้งเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง ขาด โอ้ยเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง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  ขาเพิ่น เบิ่งพี่น้องเห็ดดอกเดียว ขา เห็ดปวกน้ำฝนอันเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหมู่อยู่นี่ อืม มาแล้วพี่น้อง อืม โอ้ ยังไง อุ้ย ปัดหัวมานำ เอา เอาตัวนี้ก่อนกล้องบ่เห็นดอก อืม ดอกนี้ เพิ่น ขาสั่นแจ๊บๆพี่น้อง อืม อืม เห็ดปวกน้ำฝนเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกใหญ่เด้ ทางบ้านผู้นั้นมันจ้องเห็ดปวกใหญ่คือสิบ่ได้เกิด บ่เกิดดอกพี่น้อง เพราะว่ามัน คือจั่งใดล่ะ ไปเบิ่งก็บ่เห็น อืม อื ดอกหนึ่ง อู้ขานั่น หาหากใหม่เลยพี่น้อง อืม งามอยู่จ้ะ ฝนก็ตกมือ โอ้ย เกียแตก ฝนหึ่นใส่ โอ้ย ปอดลงมาดอกหนึ่ง เคยขึ้นหลายก็บ่ขึ้น มีดหักเลยพี่น้องได้เอาเหลี่ยมใหม่มา ใส่เนี่ย โอ้ ขาไม่ได้ซ้ำ โอ้ย สวย อุ้ย ดอกสวย อุ้ย ขอนม่วง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เก็บแล้ว ขอนธรรมชาติ อืม พี่น้อง ผลงานของเราค่ะ ได้ขอนม่วงตื่ม พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องจ้า อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ